สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่และก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเองค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่บุ้งกี่รีวิวสิ่งก่อสร้างให้ก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ ID ที่สำคัญคอมเมนต์ชื่อเล่นด้วยนะคะ หลังจากดูรีวิวสิ่งก่อสร้างของเพื่อนๆเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปดูอีกช่องของพี่บุ้งกี่นะคะ วันนี้พี่บุ้งกีลงคลิปละครสั้นเรื่องแรกของทางช่องด้วยนะคะ มาที่ผลงานแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ผลงานแรกเป็นผลงานของน้องนิ่มค่ะขาประจำช่องของพี่บุ้งกีนั่นเอง เป็นบ้านสวนใจกลางเมืองกรุงที่สวยมากๆเลยค่ะน้องนิ่ม มุมทางนี้พี่บุ้งกีภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ เป็นสวนผักผลไม้ที่ทำขึ้นมาได้สวยมากๆเลยนะคะ ผลงานของน้องนิ่มแต่ละไอดีนี้ฝีมือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ทางนี้ก็มีต้นแอปเปิลและก็ต้นมะละกอค่ะ โอ้โห เหมือนมากๆเลย ความคิดสร้างสรรค์มาก ส่วนทางนี้ค่ะก็เป็นที่ทานอาหาร มีห้องเล็กๆอีกแล้วนะคะเนี่ยต้องเป็นห้องน้ำอีกแล้วแน่นอนเลย โอ้โห มีเสื้อ Bike for Mom ด้วยนะ หรือว่า Bike for Dad เนี่ยตัวนี้สวยจังเลยค่ะ มีความจริงต้องมีแต่ราวตากผ้าใช่ไหม แต่นี่น้องทำเสื้อมาแขวนด้วยนะ น่ารักมากไปเราไปดูห้องน้ำกันเลยดีกว่า พี่บุ้งกีเดาถูกไหมเอ่ย แล้วก็ฝีมือการทำห้องน้ำนี่ก็สวยขึ้นเรื่อยๆด้วยนะทุกคน น้องนิ่มเจ้าของ ID ไม่ใช่นั่งยิ้มอยู่หรอคะเนี่ย พี่บุ้งกีชมไม่หยุดปากเลย ตัวบ้านของน้องนิ่มนี่ก็จะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ เราไปดูชั้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในของชั้นแรกก็เป็นที่ทานอาหารภายในบ้าน แล้วก็เป็นห้องครัวเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ ที่วางจานก็สวยจัดห้องครัวก็เรียบร้อยมากเลย ที่สำคัญเลยน้องนิ่มนี่ไม่เคยลืมของในตู้เย็นของพี่บุ้งกี่เลยนะ เอาใจพี่บุ้งกี่สุดๆเลยนะเนี่ย เราไปดูชั้น2กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นบริเวณชั้น2นะคะ มีลิ้นชักยักษ์ด้วย ส่วนทางนี้ก็เป็นมุมทีวีของครอบครัวนั่นเองค่ะ เสียอย่างเดียวนะคะ น้องนิ่มไม่มีหน้าต่าง ถ้ามีหน้าต่างมุมดูทีวีเมื่อกี้จะสวยกว่านี้อีกนะ ส่วนห้องทางนี้เป็นห้องนอนน่ารักน่ารักค่ะ สีชมพูเชียว อีกหนึ่งห้องที่อยู่ติดกันก็เป็นห้องนอนเช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมน้องนิ่มถ้ามันมีหน้าต่างบ้านก็จะสวยขึ้นนะ ขอขอบคุณ ID บ้านสวนสวยๆใจกลางเมืองกรุงนะคะ น้องนิ่ม เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยว ID ก็ตามนี้เลยนะคะ รับรองเลยสวยมากๆ มาถึงผลงานชิ้นที่2ของวันนี้นะคะ เป็นผลงานของน้องแอมมี่ค่ะ น้องบอกว่าพี่บุ้งกี่หนูตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ พี่บุ้งกี่เชื่อค่ะว่าหนูตั้งใจทำเพราะว่าร้านเค้กของหนูสวยมากๆเลยน้องแอมมี่ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ จัดโต๊ะนั่งได้น่ารักเลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ขายเค้กแล้วก็ชั้นวางของค่ะ เราไปดูหลังร้านกันเลยดีกว่า หลังร้านนี่คือแบบ แฟนตาซีมาก เป็นไงทุกคนอยากได้ ID กันใช่ไหมล่ะ นี่เลยค่ะ ID ของน้องแอมมี่ค่ะ สวยมากๆใช่ไหมล่ะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นน้ำตกแฟนตาซีนะ ขอบคุณ ID น่ารักน่ารักนะคะน้องแอมมี่ ผลงานชิ้นที่ 3 ของวันนี้เป็นผลงานของน้องแดนค่ะ น้องแดนนี่อายุ 6 ขวบเองนะคะทุกคน เป็นน้องชายของน้องนาเดียนั่นเอง สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นบ้านรูปหัวใจหลังนี้ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บริเวณบนภูเขานะคะทุกคน และนี่ก็จะเป็นชั้นแรกค่ะ นี่ก็จะเป็นชั้นที่ 2 โอ้โห ไก่งวงตัวใหญ่มากเลยค่ะน้องแดน พี่บุ้งกี่กินหมดไหมเนี่ย ขาเดียวก็อิ่มแล้ว <laughs> เอาใจพี่บุ้งกี่สุดๆไปเลยน้องๆเนี่ย นี่ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ ผลงานของน้องแดนน่ารักนะคะเนี่ยน้องนาเดียสอนน้องเล่นเกม ระวังน้องจะติดเกมนะคะ น้องคนไหนอยากจะมากินไก่งวงตัวโตๆก็ ID ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณน้องแดนกับน้องนาเดียมากค่ะ มาถึง ID สุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ เป็นผลงานของน้องแตงไทยค่ะ น้องคอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีค่ะ พี่บุ้งกี่ประมาณว่าคนสร้างยังไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแล้วพี่บุ้งกี่จะเรียกว่าอะไรดีคะทุกคน เอาเป็นว่าน้องแตงไทย น้องลองคิดว่าน้องจะสร้างอะไรและน้องก็ตกแต่งไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นรูปเป็นร่างเองแล้วก็เอามาให้พี่บุ้งกี่รีวิวใหม่นะคะ ส่วน ID นี้พี่บุ้งกี่ก็พยายามมองรอบๆแล้วนะ พี่บุ้งกี่ก็ยังคิดไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นอะไรดี ลองดูผลงานเพื่อนหลายๆชิ้นแล้วก็ลองเอามาประยุกต์ใช้ดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนที่เหลือก็เอาไว้รีวิวต่อวันพรุ่งนี้นะคะไปะรีบไปดูละครสั้นอีกช่องของพี่บุ้งกี่กันเลยดีกว่า ใครที่ไปไม่เป็นพี่บุ้งกี่ก็ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วนะ กดจิ้มลิงก์เข้าไปแรงๆเลยค่ะ ไปดูละครสั้นสนุกๆกัน ก่อนจากกันก็อย่าลืมติดตามช่องพี่บุ้งกี่ไว้นะคะ ไว้พรุ่งนี้เรามาดูคลิปรีวิวต่อค่ะ